ผมให้เงินหนึ่งล้านนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามผมทุกช่องทางนะฮะ วิธีการที่จะได้เงินหนึ่งล้านก็คือเพียงแค่แชร์คลิปนะครับที่ผมรีวิวขายที่ดินนะ แค่แชร์คลิปนะครับ ขายที่ดินเนี่ยไปให้กับคนที่มีกำลังซื้อนะครับ นะถ้าผมปิดดีลได้นะครับ ผมให้ไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทสำหรับคนที่แชร์คลิปนะฮะ เพียงแค่แชร์คลิปนะครับ รับไปเลยหนึ่งล้านบาทเอาไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะได้มาร่วมค้ากับผมด้วยนะครับผมก็จะพาไปเที่ยวจีนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น พันธมิตร partner กับผมนะครับ ง่ายๆเลยนะอันนี้คือวิธีที่จะ ให้เงินคุณไปลงทุนนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่ติดตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีที่จะได้เงินลงทุนนะครับ นะผมย้ำอีกทีนะครับเพียงแค่แชร์คลิปขายที่ดินนะครับที่ผมลงใน YouTube เนี่ย ไปให้กับคนที่จะซื้อที่ดินนะฮะ เพียงแค่นี้เองนะครับหลังจากที่ผมขายที่ดินได้แล้วนะครับ คุณก็ไปกับผมนะครับมารับเงินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวจีนนะครับรวมถึงมาเป็นคู่ค้ากับผมได้เลยนะ ส่วนคลิปที่ดูนี่คือเราก็ไปเที่ยวจีนกันนะครับในการ ร่วมทุนร่วมค้ากับจีนนะฮะ แล้วก็ทุกช่องทางนะครับที่ติดตามผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะฮะที่ติดตาม นะดังนั้น วิธีการร่วมสนุกง่ายๆก็เพียงแค่ แชร์คลิป ขายที่ดินนะครับไปให้กับผู้ซื้อนะครับ คุณก็ รับเงินไปเลยหนึ่งล้านบาท
加油，
ถ้าผมขาย
工人！
ที่ดินได้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้เอง ง่ายๆนะฮะ แล้วก็จะมีโบนัสที่จะพาไปเที่ยวจีนมาร่วมทุนร่วมค้ากับผมนะครับ ไทย แองเจิล อินเวสเตอร์ ดอท คอม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตาม Subscribe YouTube Facebook นะฮะโอเคเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ ในคอมเมนต์นี้นะครับผมจะวางคลิปที่ผมขายที่ดินไว้ให้นะครับ อ่า FC ก็เพียงแค่เอาคลิปนี้ส่งไปให้คนที่จะซื้อที่ดินนะครับ ถ้าผมขายได้ผมก็จะ ให้ไปเลยหนึ่งล้านบาทนะครับโอเคไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ